สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่เจโอวัน Official ค่ะ
อืม
สาวๆ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ร้อยแปดสิบองศาเขาค้อนะคะ นี่ที่ที่นั่งที่นั่ง นี่ค่ะ วิวสวยๆ อันนี้ด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน นี่ค่ะ ออกมาด้านข้างนะคะทุกคน มาแวะ มาแวะทานกาแฟนะคะ ที่ร้อยแปดสิบองศาค่ะทุกคน ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ มีหอดบักกอค่ะพี่น้อง มีมีมะละกอด้วยนะคะ วิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในค่ะ หอมกาแฟ กลัวตาค้างก็นอนไม่หลับ <laughs> อุ้ยฝั่งนั้นน่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะพาชมหมอกชมเมฆชมหมอก สวยๆค่ะอุ้ยดู <coughs> พ่อ <laughs> เห็นตัวนิดเดียว เอ้ยวิวสวยๆ ฝนตกปล่อยๆค่ะทุกคน ฝนตกปล่อยๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย หมอกสวยงามค่ะพี่น้อง วิวสวยมากนะคะ นี่ค่ะ วิวสวยมาก อันนี้ก็อยู่ข้างบน ข้างล่างก็จะเป็นนี่ค่ะ ข้างล่างเพิ่น ฝั่งนี้เป็นที่พักค่ะ มีห้องพักด้วยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็จะมีที่พักด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ถามว่าที่นี่ราคาเท่าไหร่นะที่พัก ต้อง อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ออนเดย์นะคะ คือมานอนตุบหมูบอยู่นี่เนาะบัดนี้ นี่แม่ นอนตุบหมูบอยู่นี่แม่ ไปไปเขาเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ อันวิวข้างล่างอะ ปกติเขาก็สิมีคนมานั่งกินกาแฟตรงนี้ค่ะ แต่ฝนมันมี มันมีฝน ก็เลยไม่มีใครนั่งตรงนี้นะคะ นี่ วิวสวยๆ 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 นั่งอันห้างนก อันนี้มานั่ง มานั่งหลังนก นั่งได้บ่ อึ๊บ อุ้ย ลืมไปนึกว่ามันเป็นไอ้ไอ้ถ่ายรูปธรรมดาจะยกมือให้มันแบบถ่ายให้ <laughs> นะคะ ถ่ายรูปก่อน หนึ่งสอง อากาศดีค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกไปโปรยๆนะคะ อากาศดีนะคะ เขาค้อ ที่พักเยอะค่ะทุกคน ที่พักเยอะแยะเลย งามค่ะ นู่น มันเป็นเมืองท่องเที่ยว เมฆหมอกเต็มเลยค่ะ ตอนเช้าหมอกก็จะเต็มนะคะ ข้างล่างเขาเรียกว่าอ่าวรัตนัยนะคะ ข้างล่าง หมอกเพื่อนก็จะลอย ถ้ามีฝนปล่อยๆแบบเนี้ย เขาจะมีหมอกหนา อันนี้อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ต้นสน น่าจะอายุเยอะแล้วล่ะ นู่นขี้ฟ้าไหม ขี้ฟ้าคุมเลย เมื่อเช้า เอ่อ เมื่อสักพักที่เราขึ้นมาก็ฝนตกค่ะ แล้วก็มีหมอกเต็มไปหมดนะคะ หากินอย่างละหม้อ มีแนวกินอย่างหม้อ ไปหากินก่อนค่ะทุกคน หาเสื้อมันยังมากิน แต่กินกาแฟคงไม่ได้ เดี๋ยวไปดูของเครื่องดื่มอย่างอื่นก่อน เผื่อจะมีอะไรทานนะคะ โอ้ ข้างล่างนั่น ก็จะเป็นที่พักนั่นค่ะ ข้างล่าง นู่น เต็มเลย เดี๋ยวซูมให้เห็นข้างโน้นค่ะค่ะ โน้นค่ะ หมอก ทะเลหมอก หมอกมาแล้วค่ะ เคลื่อนมาแล้วนั่นน่ะ เริ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าฝน ฝนไปปล่อยเนาะ เขาก็จะมีหมอกมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ